นกฮูก ที่ไม่เคยบิน นกฮูกที่ไม่เคยบิน นก นกฮูกตัวนี้ไม่เคยบินแต่นกฮูกตัวอื่นบินไปเลี้ยวของทุกแห่ง เมื่อออกไปหาอาหาร นกฮูกตัวอื่นก็บิน ไป แต่นกฮูกที่ไม่เคยบินก็ยังเดินอยู่นี่ นี่นกฮูกที่ไม่เคยบิน มันเลือก ที่จะขับรถ แล้วมันก็เลือกที่จะขี่จักรยาน แล้วมันก็เลือกที่จะพายเรือ แล้วมันก็จะแล้วมันก็เลือกที่จะขึ้นรถไฟ แล้วมันก็จะเลือกที่จะเดินและกระโดด หรือไม่ก็เล่นสเก็ต และว่ายน้ำ วันหนึ่งบินได้บินผ่านมา สวัสดีเจ้านกทำไม เจ้าถึงไม่บินเหมือนนกฮูกตัวอื่นล่ะ ก็เพราะฉันไม่เคยบิน สิ นกฮูก ที่ไม่เคย บิน ตอบ แล้วนกฮูกจะกลับรังละและหมูบินได้บินไปส่งที่รัง จะได้กลับรังไวๆ นี่บินอยู่บนท้องฟ้าละ มีวิว ข้างล่าง เรือที่เขาเคยพายรถไฟที่เขาเคย นั่ง บ้านแล้วก็มีต้นไม้ นี่เป็น น้ำ นกฮูกอยู่ในต้นไม้ แต่นกฮูกมันก็ อยากบิน
เพราะอะไรอะ
เพราะว่าวันนั้นเขาอาจจะชอบที่บิน